หุ้นเฮฮามาแล้วจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเอ้ย ให้เสียงภาษาไทยโดยนอนอนไส้เดือน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหุ้นเฮฮาภาคพิเศษนะครับวันนี้เรายังอยู่กับแนวคิดของนักลงทุนคุณวิกเตอร์นักลงทุนระยะสั้นนะครับ วันนี้ครับอีกห้าข้อสุดท้ายนะครับกับอาจารย์แม็กครับ
เอ้ยสวัสดีค่ะลูกๆโอ
โอ้สวัสดีครับ เชิญครับเชิญ้เชิญเชิญ
ยปลื้มช่วงนี้ดูอะไรไอ้ดูละครลูกเอ้ย
โอ้
นี่นี่นี่ดูหรือเปล่าลูกเอ้ยวันพุธพฤหัสที่ผ่านมาลูกไอ้
อ่าละคร เออเรื่องอะไรครับ
เรื่อง เรื่องอะไรนะห่วงพระลูกเอ้ย
เออห่วงพระทำไมห่วงพระครับ
เอาอย่าลืมฉัน
แฮ่คนละฉันกัน
กลัวพระไม่อิ่มลูกเอ้ย
นี่ฉันนี่คือตัวฉันอันนั้นฉันต้องกินเออคนละอย่างกัน
อย่าลืมฉันอ่ะน้องแอนเล่นดีดีพี่ติ๊กเล่นโอ้โห
อ๋อ โอ้ยยังไงฮะ
คนเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยพี่ติ๊ก่
แม แมันเป็นบทบาทเขาเออ
ไปทำเออไปทำลายอะไรน้องแอนขนาดนั้นลูกเอ้ยเอาเอาเอาแต่เมื่อวันพุธพฤหัสที่ผ่านมารู้สึกว่าในที่สุดในอิตาเข็มชาติเนี่ยนะลูกเอ้ยก็สำนึกผิดจนได้ลูกอ่า
เอ อ อ่ายังไง โอ้โห โอ้เห็นไหมล่ะครับ
โอ้ยกว่าจะสำนึกผิดเนี่ยนะลูกเอ
สำนึกผิดคนผิด ก้ว่าจะรู้สึก
ย คนเกลียดไปทั้งบ้านทั้งเมืองหลังๆเริ่มเรียกไอ้เข็มชาติแมวไอ้เข็มชาติเข็มชาติอูฐบ้างเออ
เออ แหม
นะลูกเอ้ย
แมวกับอูฐพอเหรอ
นี่ เออนี่เริ่มเริ่มที่จะแบบว่ารู้สึกตัวเองว่าผิดแล้วเออ
อ๋อใช่ใช่สำนึกตัวเองอืม
ใช่อันนี้สำนึกตัวเองอ่ะลูกเอ้ย
อ่าทำไง
ต้องเอางี้
เอาไงดีครับ
ใช้วิธีนี้ลูกเอ้ย
อ่า
ให้พี่ติ๊กเนี่ยพาคุณสุน้องแอนนะนะ
อ่า
เออที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำร้ายกันด้วยอะไรคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปสวิตเซอร์แลนด์ในละครลูกในละคร
เออ เออ
ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วพี่ติ๊กก็ไปป้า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 น้องแอน
ใช่ ที่สวิตเออ
เออที่สวิตลูก
แล้วทำไมเขาไม่ไปทำบนเตียงเขาไม่กลัวไฟช็อตเหรอครับ
ฮะ โอ้ยตายลูก <laughs> ถึงว่าทำไมพี่ติ๊กหลังๆหยิกเยอะขึ้นเยอะ
<laughs> บ้าคนละอย่างกันสวิตเซอร์แลนด์สิสวิตเซอร์แลนด์เออเดี๋ยวคุณผู้ชมมาเข้าใจผิด
แล้วลูกเอ้ย ไม่ไม่ อ๋อลูก แต่ก็ดีกว่าตรงปักนะลูก
แหมมันอันตรายนะ
กลัวเสียวผิดเสียวถูกลูกเอ้ย
นี่นี่นี่ถ้าตอนอาบน้ำนี่ช็อตเลยนะ
เออสิบแปดบวกนะลูกเออ
เออ แหมสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละเออ
อ่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปป้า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 กันแล้วเนี่ยพี่ติ๊กเนี่ยก็แบบว่าเขียนจดหมายบอกว่านี่แหละคือการแก้แค้นหรืออะไรอย่างงี้คุณไม่มีค่าจนแบบว่าทุกคนเกลียดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อ่า เออ อ๋อ เออ
ล่าสุดนี่รู้ละเออสำนึกผิดละ
อ๋อล่าสุดนะ อ๋อสำนึกผิดละ
ทีนี้เนี่ยเออมันก็ต้องมีการงอนง้อแต่อาจารย์ขัดใจจังเลย
เอองอนเออขัดใจเออ
เออ อยากจะแนะนำพี่ติ๊กอย่างนี้ละกัน
ว่า
ให้พาคุณสุเนี่ยกลับไปแก้ผ้า
เฮ้ย
เอ้ย
แก้เออต้องแก้ไขดิ
แก้ไขลูกแก้ไขลูกเออ กลับไปแก้ไขที่สวิตอีกรอบลูกคือเอาอีกสักประมาณสักสิบดอกก็พอลูก
อ่า แหม ไปยุยงเขา
ไม่หมายถึงดอกไม้เอาไปง้อที่สวิตสิบดอกลูกเอ้ย
อ๋อ ทำไมทำไมไม่เปลี่ยนไปทำตรงปลั๊กพ่วงบ้างอะ
ทำตรงปั๊บพ่วงอ่ะลูกงานนี้เจอสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะลูก
โดนกันตาชักเลยนะเออครับสบายได้อ่ะ
โอ้ย จริงๆเลย ดู ดูโหดนะลูก
อ่ะเอามาค้างอยู่คุณวิกเตอร์เขา
พี่เต๊กอย่างนี้แน่
ไม่ใช่แล้วเออสวิตเซอร์แลนด์เออ
เอาเอาเอากดกดข้อที่สิบห้าของพี่ติ๊กแล้วเนี่ยนี่จะบอกพี่ติ๊กเรื่องของความผิดพลาดต้องแก้ไขเป็น
เออเขาค้างอยู่ พี่ติ๊กที่ไหนคุณวิกเตอร์ไม่ใช่ของพี่ติ๊กกดสิบห้าของคุณวิกเตอร์
ก็ใช่ไงก็ ก็กดวิกเตอร์แหละแต่จะบอกคุณวิพี่ติ๊กไว้ว่าเอ้ยฟังวิกเตอร์ไว้
เออ เออ โหไหลไม่ได้
เพราะว่ากฎข้อที่สิบห้าของวิกเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าหากเกิดความผิดพลาดเนี่ยต้องเอามาวิเคราะห์สาเหตุที่เกิดขึ้น
อ่ะ โอ้โห โอ้เอามาเชื่อมอย่างนี้เลยโอ้โหอาจารย์แม่นี่สุดยอดเออเอาข้อผิดพลาดมาวิเคราะห์
จะ แน่นอนโลกเอ้ย พี่ติ๊กจะลองก็ได้นะน้องแกการันตีว่าสุดยอด
แหม โอ้ยบนดอยอะดิสุดยอด
แหมจริงเลย
อ่ะ
อันนี้ก็จะบอกเรื่องของความผิดพลาดเนี่ย
อืม
อย่าปล่อยมันผ่านไป
อ๋ออย่าปล่อยมันปั่นเลยไปเราต้องเก็บเอามันมาเออเอามาแก้ไข
เก็บไว้นั่นคือมูลค่ามันสำคัญนะลูกนะเออผิดพลาดปุ๊บต้องวิเคราะห์สาเหตุที่เกิดขึ้นเลยลูก
ใช่ เออ เออ
จะได้เอามาปรับปรุงสิ่ง
อ่าปรับปรุง
ต่างๆได้ลูกเอ้ย
ปรับปรุง
ปรับปรุงลูกปรับปรุง
เออเป็นอาจารย์แม่รอเรือต้องเป็นรอเรือ
เออ
รอริงต้องเป็นรอริง
เอาแล้วทำไมกระดกลิ้นตรงรอลิงล่ะ
อะริงมันอยู่ในเรือ
ดูคาเฟ่เยอะใช่ไหมลูก
เออเอาของเขายืมมาเล่นหน่อยแล้วกัน
หลังๆนี่เต็มมาหมดเลยนะลูกมกลูกนี่คาเฟ่ล้วนๆเลย
มันไปไม่ได้แล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณ
เอออ๋อขอบคุณครับปรมาจารย์คาเฟ่
ขอบคุณโนสเชิญยิ้มบ้างเป็ดเชิญยิ้มบ้างขอบคุณ
โอ้ โอ้ขอบคุณขอบคุณครับเออ
เออเอามาดูต่อนะเขาบอกว่าเรื่องของความผิดพลาดเนี่ยต้องปรับปรุง
อ่ะ ปรับปรุง
สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับมันก็จะเหมือนกับว่าเอาสิ่งอดีตเนี่ยมาเป็นคร
เออ อ่า เออูมันเป็นครู
ให้มันติดต่อไปนะครั้บอดีตเป็นครู
ได ดีดีดีใช่ครับคุณผู้ชม
นะครับปัจจุบันเป็นคลองฮะ
อ่าต่อไปก็
อนาคตเป็นแม่นำนะ
เออผม้ว่าแล้วเดี๋ยวก็ออกทะเล
แก
เออ
แกก็ใกล้ๆอยู่แถวแม่น้ำแล้ว
อ๋ออ๋อผมจะยิ่งใหญ่เหมือนแม่น้ำ
เพื่อกระดูกแกเนี่ยลอยแน่แม่น้ำเนี่ย
แฮ นั่นมันลอยอังคารคนละอย่างกันเออ
อามาดูข้อที่สิบหกต่อลูกเดี๋ยวก็จะคาเฟ่เต็มเต็มออฟฟิศแล้วลูกเอ้ย
เออข้อสิบหก เออแกก็คาเฟ่เหมือนกันนะ
อ่าอ่าสิบหกเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกเจอพวกข่าวเทคโอเวอร์
อ่า โอ้ย
ในตลาดปุ๊บมีข่าว
แกมีคนเทคเทค
อันนี้จะเทคโอเวอร์อันนี้จะเทคโอเวอร์
เอ้ยยังไงครับ
ให้ลูกรู้ไว้เลยว่านี่มันคือข่าวอันตราย
อันตรายเลย
อันตราย
เอ้ยอยากเข้าไปยุ่ง
ต้อง ใช่แล้วถ้าจะยุ่งทำประกันไว้ก่อนเลยลูกเอ้ย
โอ้ประกันประกันอะไรดีฮะ
อันตรายลูก ประกันตัวแม่เลยก็ได้แม่ว่าแม่
<laughs> อ่าคนละอย่างเออต้อง
เฮลูกเอ้ยเออ กด กดข้อที่สิบเจ็ดต่อไปเลยลูกเอ้ย
ดูดีๆ อ่า
อ่ะเดี๋ยวขออธิบายสิบหกนิดนึงเพราะว่าเทคโอเวอร์มันเป็นการสร้างข่าวลือได้ง่ายมากเท่านั้นเอ่งลูกเอ้ยอ่ะกฎข้อที่สิบเจ็ดว่าแบบนี้ลูก
อ่าว่ามา เออใช เออ อ่าสิบเจ็ดยังไง
เขาบอกว่าการส่งคำสั่งซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยต้องตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนเสมอ
ว้าว อ๋อต้องละเอียดเรียบร้อยเอ
ถูกต้องแล้วลูกเอ้ย
อ ซื้อเป็นซื้อ
ใช่
ขายเป็นขายดูให้ดๆ
บางคนไปี รีบซื้อไงลูก
โอ้รีบซื้อ
marketing บอกว่าหุ้นไปแล้วไม่ทันไปกดขายปัง
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยหรือ marketing บอกขายด่วนขายด่วนขายด่วนเจ้าทิ้ง
ขายด้วยขายด้วยโอ้ยซื้อเพิ่มเลยครับ
ไปกด นั่นนะลูกเอ้ยเต็มพอร์ตของเหมือนแม่ทุกวันเนี้ยลูก
นะเป็นไงล่ะเออ โอ้ยพาทุกคนนะผมก็เคย
เอาละป้าทุกคนลูก
เออ
อันเนี้ยมันเป็นการบอกเรื่องของความละเอียดลูก
ต้องละเอียดอ่ะ เออต้องมีความละเอียดนะครับ
ถ้าละเอียดมากเนี่ยจะไปอยู่แถวเบนซ์นะ
โอ้แล้ว
ถ้าละเอียดปานกลางอยู่แถวโตโยต้าได้นะ
โอ้
ถ้าไม่ค่อยละเอียดแต่ทรงโตใหญ่ๆหน่อยก็ไปอยู่พวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ได้ลูกเออ
อ่า เออคนละอย่างแล้วแฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าทรงโต
ทรงโต
ไม่ค่อยละเอียดลูกหยาบๆหน่อยลูก
ไม่ค่อยละเอียด อ่า
ก็แถวสงกรานต์ลูกก็จะไปเต้นอย่างนี้ลูก
แฮะคนละอย่าง
ก็จะอย่างนี้ลูกเอ้ย
เอาเอาเอาหยุดหยุดแม่แม่หยุดนะเออเดี๋ยวส่งไปอยู่คลองหลอดเลยอ่า
ไม่ค่อยละเอียดเออเจ็บเอวลูกเอ้ย บ้าวันนั้นเทศกิจก็ไปจับแม่มาที
บ้าไม่ใช่ขายของ
เอา
อ้าวไปข้อสิบ
เอาเอา ข้อที่สิบแปดบอกงี้ลูก
เออว่าไง
บันทึกคำสั่งซื้อขายทุกครั้งเพื่อเป็นหลักฐานลูกเอ้ย
อ๋อเออจดไว้จดไว้เออ
เออต้องบันทึกทุกครั้งนะลูกเอ้ย
เออ
เป็นหลักฐานบอกไว้ไงเผื่อกลตเขามาตรวจสอบ
เออ
เวลาเราไปปั่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยลูกเอ้ยก็
เออ ไม่ใช่เขาจะได้ดูแล้วก็ดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปเออ
ดูเป็นหลักฐานลูกอ่าว่าหลักฐานมันเป็นแบบไหนยังไงลูกอ่าอ่ะข้อต่อไปลูกข้อนี้ต้องจดและจำให้ดีเลยนะลูกนะ
จะได้คำนวณเออ โอ้จดและจำแปลว่าสำคัญสุดยอด
เออ ข้อที่สิบเก้าลูก
อ่า
ข้อที่สิบเก้าของอีตาวิกเตอร์บอกอย่างนี้เลย
ว่า
ให้จดจำและปฏิบัติตามกฎทั้งสิบแปดข้อ
แฮ
อยากถามตาวิกเตอร์ว่ามันจะเขียนข้อนี้มาทำดอยอะไรเด้อ
อ่ะอย่างนี้เขียนข้อยี่สิบต่อเลยนะ
เออ ให้จดจำและปฏิบัติตามข้อที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดไหม
พอแล้วเหอะเออ
ยี่สิบเอ็ดจดจำและปฏิบัติตามข้อที่ยี่สิบ
เออ
ยี่สิบสองไหมยี่สิบสอง
พอแล้วเหอะเดี๋ยวก็ไม่จบกันพอดีเออและทั้งหมดนี้ก็คือกฎกี่ข้อนะ
ละ เอ อ กฎทั้งหมดสิบเก้าข้อของอิตาวิกเตอร์สเปลดิโอเออ
เออกฎนักลงทุนระยะสั้นนะครับเออ
นักลงทุนระยะสั้นใช้ได้แล้วลูกเอ้
เออใช้ไปไหนใช้ไปไหน
ย เออไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านไหมลูก
อ่าและนี่ก็คือทั้งหมด
ทั้งหมดแล้วลูกเอ้ย
ของ คุณวิกเตอร์นะเออหมดแล้วครับหมดแล้วก็ต้องไปไหน
หมดแล้วลูกหมดแล้วลูก มาคุยกันลูกเนี่ยหมดแล้วลูกเอ้ยหุ้นตกละเนระนาดแล้วกูเด้อ
เอออ่าต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีคร
เออ เออโรังเรียนของเราเนี่ยอยู่คุณครูใจดีทุกคน
บ กระโดดน้ำตาย
เออเจอ
เด็กๆก็โง่เหมือนควายกระโดดน้ำตายตามคุณครู
พวกเรา เอาไอ้นี่ ลาแล้วลูกวันนี้